ถ้าพูดถึงกันดั้มยอดนิยมเนี่ย หลายๆ คนก็น่าจะนึกถึงตัวนี้ครับ Strike Freedom และจะรู้ได้ไงว่าหุ่นตัวนี้ได้รับความนิยมสูง ก็ต้องดูจาก gunpla ที่ผลิตออกมานะครับ Strike Freedom ถูกผลิตออกมาแทบทุกรุ่นเลยนะ SD HG RG MG MGEX PG Metal Robot หรือแม้แต่ Metal Build ก็ยังผลิตออกมาขายเลยครับ ที่ผลิตออกมาหลายรุ่นเลยเนี่ย เพราะว่าหุ่นตัวนี้มีคนชื่นชอบมากครับ ผลิตออกมายังไงก็ขายดีแน่นอน แล้วทำไม Strike Freedom ถึงได้รับความนิยมมากขนาดนั้น เราลองมาดูประวัติของหุ่นตัวนี้กันครับ Strike Freedom รหัสเครื่อง ZGMF X20A ผลิตโดยกลุ่ม Terminal ที่นำโดย Lux Cly โดยหุ่นตัวนี้ได้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก Freedom Gundam อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือหุ่นยนต์ที่มีส่วนสำคัญในการปิดจบสงครามใน Gundam Seed ภาคแรก มาต่อในภาค Destiny หุ่น Freedom ก็ยังได้รับบทเด่นอยู่ครับ จน Freedom ได้มาต่อสู้กับ Impulse แล้วก็พลาดท่าถูกเสียบทะลุระเบิดบึ้มไปเลย แต่คนขับอย่างคิระยามาโตะเนี่ยก็สามารถรอดตายมาได้นะ ทั้งที่จริงๆแล้วเจอแบบนั้นเนี่ยน่าจะรอดยากมากเลยนะ แต่อย่าไปเอาอะไรมากครับ เพราะนี่มันการ์ตูนอนิเมะ ถ้าพระเอกตายก็จบกันนะเซ หลังจากนั้นลักซ์คลายที่เป็นหวานใจของคิระเนี่ย ก็ได้จัดหาหุ่นตัวใหม่มาให้กับเขา ซึ่งมันก็ต้องเทพกว่าหุ่นตัวเดิม Freedom ที่แปลว่าอิสระ เติมคำว่า Strike เข้าไปที่แปลว่าโจมตี ก็กลายเป็นโจมตีอิสระ Strike Freedom ซึ่งจุดเด่นของหุ่นตัวนี้ก็คือ Super Dragoon ปีก backpack ที่อยู่ข้างหลัง ที่เป็นทั้งที่เก็บปืน Super Dragoon และไอพ่น thruster แรงขับสูงทำให้สามารถโบยบินได้อย่างอิสระทั้งบนฟ้าและในอวกาศ บวกกับปืน Super Dragoon อีก 8 อัน ที่จะเคลื่อนที่อย่างอิสระตามใจนักบิน ช่วยโจมตีสนับสนุนรอบๆตัวหุ่น ก็เหมือนมีปืนอีก 8 กระบอกคอยบินอยู่รอบๆตัวช่วยยิงนะครับ ซึ่งจุดเด่นตรงนี้เนี่ยมันก็สมชื่อ Strike Freedom จริงๆอะนะ นอกจากนั้นก็ยังมีอาวุธพื้นฐานตามสไตล์กันดั้มเลยครับ มีปืนติดอยู่ที่หัว beam shield โล่ลำแสงที่สามารถป้องกันได้ดีกว่าโล่ทั่วๆไป beam saber อันนี้กันดั้มต้องมีอยู่แล้วนะ แต่ความพิเศษคือมันสามารถประกบรวมเป็นแบบนี้ได้ด้วยครับ โคตรเท่ แต่อาวุธที่โดดเด่นของหุ่นตัวนี้ก็ต้องเป็น beam rifle คู่ที่มือสองข้าง มันสามารถเอามาประกบรวมกันกลายเป็นปืนยิงระยะไกลได้ด้วยครับ แล้วถ้าถือ beam rifle ที่มือสองข้างแล้วยังยิงไม่สะใจเนี่ย ก็ยังมีปืน railgun ที่ติดอยู่ที่เอว อีก2กระบอกซ้ายขวา ปิดท้ายด้วยปืนใหญ่ beam cannon ที่ติดอยู่บริเวณลำตัว ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ติดตัว mobile suit ที่รุนแรงอันดับต้นๆในช่วง Destiny เลยนะครับ ซึ่งความโหดขั้นสุดของหุ่นตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นตอนที่ใช้ระบบ Multi Lock On Full Burst Mode ล็อกเป้าหมายศัตรูหลายๆตัวที่อยู่รอบบริเวณ แล้วยิงโจมตีทำลายในทีเดียว เรียกว่าพกปืนมากี่กระบอกก็ยิงออกไปพร้อมๆกันเลยครับ ลองนับดูซิมีกี่กระบอกเนี่ยซึ่งถ้าหุ่น Strike Freedom จะพกอาวุธมาแบบจัดหนักขนาดนี้เนี่ย แหล่งพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนตัวหุ่นก็ต้องสุดยอดตามไปด้วยนะ ตามข้อมูลจะถูกเรียกว่า Hyper Deuterium Engine โดยเป็นการทำงานร่วมกันของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์กับระบบถ่ายโอนพลังงาน Deuterium Beam Engine Transfer System ที่พัฒนาขึ้นมาโดยฝั่งซาบซึ่งระบบนี้มันทำงานยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆคือโคตรเจ๋งอ่ะ มันทำให้ Strike Freedom สามารถขนอาวุธมาได้จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า Strike Freedom เนี่ยจัดเป็นกันดั้มที่โหดที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปดูภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom แล้วก็จะเห็นได้เลยว่า Strike Freedom ถูกอัปเกรดเป็น Strike Freedom Type 2 Backpack แบบ Super Dragoon ก็ยังติดมาเหมือนเดิมครับ แต่ไหนๆจะเป็น Type 2 ทั้งทีก็ต้องมาพร้อมกับ Backpack ใหม่ นี่คือ Proud Defender มาเดียวๆก็หน้าตาเหมือนยานรบ แต่จริงๆแล้วมันคือ backpack ใหม่ของ Strike Freedom Type 2 ครับ พอยานสีขาวทองมาประกอบที่หลังก็จะกลายเป็นหุ่นตัวใหม่ที่ชื่อว่า Mighty Strike Freedom ความโหดของปีกใหม่อันนี้ก็สมชื่อ Mighty ที่แปลว่าทรงพลังนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ กวาดเรียบทั้ง map ในทีเดียวเลย เป็นไงล่ะ และปีก Proud Defender เนี่ยก็จะมาพร้อมกับดาบฟูมิโนะมิทามะ เอาไว้ใช้จัดการกับศัตรูที่มี barrier ป้องกัน beam สุดโกง ถ้าใช้ดาบคาตานะสุดคมแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ เท่านั้นไม่พอครับ หน้าผากสีแดงนี่ก็ไม่ธรรมดานะ มันสามารถเปิดออกมาแล้วยิงเลเซอร์ทะลุตัดเฉือน อานุภาพทำลายล้างเนี่ยก็โหดไม่แพ้กันเลยครับ และนี่ก็คือ Mighty Strike Freedom การโจมตีอิสระที่ทรงพลัง สมชื่อจริงๆเลย และนี่ก็คือเรื่องราวหนึ่งในกันดั้มยอดนิยม จาก Freedom ก็กลายเป็น Strike Freedom และก็กลายเป็น Mighty Strike Freedom ยิ่งชื่อยาวยิ่งเพิ่มความโหดจริงๆ ถ้าพลังมันจะอลังการขนาดนี้เนี่ย จะมีกันดั้มตัวไหนสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่มีหรอกมั้ง มีไหมครับ ช่วยคิดหน่อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ต่อ gunpla ให้สนุก สวัสดีครับ